ครับต่อไปเรื่องของการ ติดชายเดี่ยวนะครับเรื่องของการติดชายเดี่ยวนะ ปกติก็จะอยู่แบบนี้นะครับติดอยู่แบบนี้ นะครับแล้วก็ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นอย่างนี้เราก็ ใช้ นะครับห่วงเนี่ยเกี่ยวกันนะครับเกี่ยวกันอย่างนี้ครับเกี่ยวไว้ก่อนเลยก็ได้ครับเกี่ยวไว้ก่อนเลยก็ได้ อันนี้ปกติเนี่ย นะครับสายโซ่คล้องอันนี้สำหรับแขวนกระบี่เนี่ยปกติมันจะยาวกว่านี้แต่ว่าผมเนี่ยเวลาส่วนใหญ่เรา จะห้อยกระบี่ไว้บ่อยเพราะต้องวางกระบี่แล้วก็เป็นพิธีกรนะครับผมก็เลยผูกให้มันสั้นลงนะอันนี้แล้วเราปรับใช้เองนะครับอันนี้เราปรับใช้แล้วก็แขวนกระบี่ไว้เวลายืน นิ่งๆครับเวลายืนใช้ไมค์ในการพูดต่างๆนะครับต่อไปเรามาดูว่าการที่จะประกอบเข้ากันกับเข็มขัดนะครับ เราก็เอาเข็มขัดมานะครับแล้วก็ ใส่ นะครับห่วงที่หนึ่งแล้วก็ ใส่ชายเดี่ยวเข้าไปนะครับที่มีปลอกอยู่สำหรับคล้องกับเข็มขัด นะครับแล้วก็ ดึงแบนต่อไปหรือว่าถ้ามี อันนี้ครับเป็นห่วงของเข็มขัดก็ใส่เข้าไปก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ ดึงนะครับ ก็เข็มขัดเราต้องดูว่าเข็มขัดที่มีขนาดเล็กกว่า นะครับของ ห่วง นะที่กางเกงครับเพราะเข็มขัดต้องใช้ขนาดเล็ก นะครับแล้วเราก็ นะเสร็จแล้ววันนี้ เข็มขัดเราก็จะอยู่ อย่างนี้นะครับอันนี้เนื่องจากว่าเข็มขัดนี่จะอยู่ด้านในเราจะไม่เห็นเพราะว่าชายเสื้อขาวเนี่ยจะปิดอยู่นะครับเราก็สามารถใช้เข็มขัด ที่เหมาะสมได้นะครับอันนี้ก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้ครับทางด้านซ้ายของเรานะครับด้านซ้ายของเราซึ่ง กระบี่เราก็จะถือมือซ้ายด้วยนะครับก็ในการเกี่ยวเข้ากับ กระบี่ก็จะใช้ห่วงนี้เกี่ยวกับห่วงที่กระบี่อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้วิธีการ ที่จะติดชายเดี่ยวนะครับที่เข็มขัดนะครับก็จะห้อยลักษณะอย่างนี้ครับนะครับ ด้านซ้ายนะครับด้านซ้าย นะครับ โอเคแต่ว่าเสื้อเนี่ยอันนี้ผมนะไม่ใช่เสื้อนี่ท่านก็ใส่เสื้อยืดเสื้อที่ใช้ เสื้อทับเสื้อคอกลมเสื้อยืดเสื้อกล้ามก็ได้แล้วก็เราก็ สวมเสื้อขาวทับอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คงจะ เป็นส่วนหนึ่งที่ได้เห็นนะครับชัดขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะแชร์ไปให้เพื่อนๆและน้องๆนะครับได้มีแนวทางในการติด นะครับชายเดี่ยวและปลอกแขนทุกข์นะครับในการ พิธีการศพที่ได้รับพระราชทานนะครับหรือว่างานพระราชทานเพลิงศพที่หลายท่านอาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ไปทำนะครับให้ไปร่วมก็จะได้แต่งกายได้ถูกต้องครับ